ผมเรียกมันว่าปรากฏการณ์ชัชชาติครับ ผู้ว่าชัชชาติ กำลังท้าทายผู้นำรัฐบาลคนอื่นอย่างรุนแรงนะครับ เพราะแกไลฟ์บ่อยไลฟ์ที ล่าสุดก็ไลฟ์กลางดึกใส่ชุดเก็บขยะด้วย แล้วก็ขึ้นรถขนขยะออกไปดูการเก็บขยะไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ คุณชัชชาติขึ้นรถไปกับพนักงานเก็บขยะด้วย ใครติดตามดูไลฟ์เมื่อคืนก็จะเห็นว่าคุณชัชชาติไปที่โรงกำจัดขยะอ่อนนุชพร้อมไลฟ์พูดคุยให้กำลังใจพนักงาน และยังเอาเงาะครึ่งตันมาฝากพนักงานขนขยะด้วย คุณชัชชาติบอกว่าเมื่อวานเป็นวันหยุด แต่เจ้าหน้าที่เก็บขยะไม่เคยได้หยุด แกจึงมาดูการเดินทางของขยะ น่าสนใจครับ ผู้ว่าชัชชาติมาดูการเดินทางของขยะนะครับ และแกก็ไปร่วมสังเกตการการทำงานของพนักงาน เส้นทางจากอ่อนนุชมาย่านเอกมัย คุยกับพนักงานเก็บขยะก็ได้ข้อมูลว่าขยะในกทม มีเยอะขึ้น โดยเฉพาะในคอนโดหรือโรงแรม ส่วนขยะตามร้านสะดวกซื้อและตามบ้านจะน้อยกว่าขยะห้างสรรพสินค้าจะมีน้อย เพราะที่ห้างเขาจะมีการแยกขยะไปขาย คุณชัชชาติบอกว่า พอมาดูเองก็ได้ไอเดีย รถขยะนั้นเช่ามา พนักงานมีทั้งประจำและชั่วคราว มาแยกขยะที่รถส่วนหนึ่งเอาไปใช้ประโยชน์ เช่น ทำปุ๋ยหมัก ขยะมีที่มาที่ไป มันไม่ได้หายไป มีคนนำไปทิ้งรถขยะมาขน แล้วเอาไปแยกนำไปบีบอัด เอาไปเผาฝังกลบ แต่ถ้าประชาชนแยกขยะเองก็จะง่ายขึ้น แยกขยะไปออกก็จะได้ไม่เหม็น ถ้าแยกจากต้นทางรถขยะจะเก็บขยะเร็วขึ้น ใช้งบประมาณน้อยลง ใครในรัฐบาลสนใจ ขึ้นรถขยะเหมือน ผู้ว่าชัชชาติไหมครับ